สวัสดีครับผมเซียนดอนสุราษฎร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะออกมาให้ ทัศนวิจารณ์มวยไทย7สีเบื้องต้นนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม ก็อาทิตย์นี้ก็บิ๊กชุนเนี่ยวางคู่เอกไว้เนี่ยตะวันฉาย PK แสนชัย เจอกับเจ้าหนึ่งและเล็กจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่รองก็เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจอกับนักรบแฟร์เท็กซ์ เปิดหัวคู่1คู่2ก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเคยนะครับ ก็ ก่อนออกให้ทัศนวิจารณ์เนี่ยผมขอฝากไว้ด้วยนะครับกับผมมวยหูดอนสุราษฎร์ผมพากย์ทุกวันนะครับท่านใดที่ว่าสนใจจะฟังเฉพาะมวยตู้ครับเฉพาะมวยตู้เดือนละ 1,000 ส่วนฟังทุกวันนะครับฟังทุกวันเนี่ยเดือนละ 2,000 สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 086 004 1256 เบอร์โทรผมก็จะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็คิดว่าท่านรู้จักผมแล้วก็ ท่านก็จะรักผมเองนะครับ ก็เข้าสู่ทัศนวิจารณ์นะครับมวยไทย7สี คู่หนึ่งเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า เดโชเล็ก ป.บริรักษ์เจอกับเจ้า เพชรเมืองตรัง ส.พงษ์อมร คู่นี้เนี่ยพื้นเพก็เป็นมวยใต้ด้วยกันนะคู่นะครับเจ้าเดโชเล็กเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดสงขลา ก็เป็นมวยรูปร่างดีนะครับต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับแต่ว่าหัวจิตหัวใจลูกตัดสินใจเนี่ยผมดูว่ายังมีลูกลังเลความมั่นคงเนี่ยอย่างน้อยไปนิดหนึ่ง ไฟล่าสุดเนี่ยต่อยแพ้ให้กับเจ้ามังกรหยกทีเอ็มมวยไทยช่อง7สีครับหวันเบียดกันเลยเบียดกันถือว่าคู่ขี้สูสีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายดอกสุดท้ายเนี่ย ก็ยังเป็นของเจ้ามังกรหยกและก็เจ้าเดโชเล็กก็แพ้ไปนะครับ ส่วนเจ้า เพชรเมืองตรัง ส.พงษ์อมรตัวนี้เป็นมวยจากจังหวัดตรังนะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยเขามาต่อยไว้หลังคู่เอกนะครับชนะเจ้าลูกแมน พีเคยุทธนามวยไทยครับมวยของยุทธนาเกียรติประพัฒน์ ก็ คู่นี้เนี่ยเป็นมวยพื้นเพเดียวกันนะครับชื่อมวยเดิมๆเนี่ยการผ่านมวยเบอร์มวยหัวจิตหัวใจในทางใต้เนี่ยประกบกันมาเนี่ยคู่นี้นะครับ เพชรเมืองตรังเนี่ยเป็นต่อเจ้าเดโชเล็กเนี่ยไม่ต่ำจาก 2-1 วันนี้โคจรมาเจอกันที่ช่องเวท7สี เนื่องจากเจ้าอะไรอ่ะเจ้า ลูกขุนอินดาบรันสารคามได้ ถอนตัวไปนะครับ ทีมงานคนจักรก็เลยเอาเจ้าเพชรเมืองตรังมาต่อยแทน คู่นี้ราคาเลทเปิดมา ตอนนี้วันนี้นะครับวันพุธที่ 12 สิงหาคม เปิดอยู่ที่เจ้า เพชรเมืองตรังต่อในราคา 5-4 คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรเมืองตรัง ส.พงษ์อมรครับดูว่า น่าเล่นน่าวัดเปิดหัวคู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ เจอกับเจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทยนะครับเจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์เนี่ยชื่อเดิมๆก็เจ้ากบภูเขา กบภูเขาคูต้อมบัวขาวตัวนี้ก็เป็นใบรูปร่างดีรับทรงมวยได้สวยเลย ดักต่อยดักเตะ ดักแทงในมีลูกขวางหน้าสู้นะครับ ไฟแรกก็ชนะเจ้าลูกขุนอินดาบรันสารคามมา ส่วนเจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทยตัวนี้ก็ เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยเปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อยออกอาวุธได้รุนแรงนะครับคู่นี้กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะครับแต่ว่าทรงมวยอยู่กับใคร นอกผมดูว่าเจ้าฟ้า สยามได้เปรียบนิดๆเพราะว่าเตะตั้งส่วนจะเข้าในเนี่ยเจ้า มังกรหยกเป็นตัวเปิดเกมส่วนเจ้าฟ้าสยามเป็นตัวตั้งรับเข้ามาฟ้าสยามมีลูกขวางหน้าเพราะทรงมวยจะตกอยู่เป็นของอยู่ทรงมวย จะตกเป็นของเจ้าฟ้าสยามคู่นี้เรทเปิดมาใครต่อรองคู่นี้ผมว่ายังชอบที่เจ้า ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์หรือว่าเจ้า กบภูเขาคูต้มบัวขาวนะครับคู่นี้คู่ขี้นะครับแต่ว่ายังชอบที่เจ้า ฟ้าสยาม ส่วนคู่รองเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับเจ้านักรบแฟร์เท็กซ์ เจ้าเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มเนี่ยก็เป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชื่อเดิมๆก็เจ้าเพชรพิฆาตกอกันบุตรก็เป็นมวยรูปร่างไม่สูงเท่าไหร่เตี้ยบึกบึนกล้ามเนื้อดีประเภทดักต่อยดักเตะดักแทงมีหมัดมีศอกเสริมออกซ้ายออกขวาในมีลูกตั้งแขนสู้ไว้ล่าสุดนี่ชนะน็อกเจ้าดีเซลเล็ก เอ็มยูเดนมานะครับส่วนเจ้า คู่ชกวันนี้เจ้านักรบ แฟร์เทคนักรบแฟร์เทคเนี่ยชื่อเดิมๆก็เจ้า แก่นสวนศักดิ์สิทธิ์ประภายิมนะครับก็เป็นมวยรูปร่างดีนะครับ สูงทะลุตูดปอดยอดขุนพลเลยเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝ่าหน้าดันแทงสู้ดีไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเจ้า ยอดอีทีปตททองทวีก็คู่นี้จะต่อยกันยังไงก็เจ้า เพชรพิฆาตก็ต่อยทรงเดินอยู่แล้วนะครับประเภทดักต่อยดักเตะดักแทงส่วนเจ้า แก่นสวนหรือว่าเจ้านักรบเนี่ยก็ตามสไตล์ตัวเองเลยเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝั่งหน้าดันแทงแล้วก็เจ้าเพชรพิฆาตเนี่ยผมดูว่า เก่งพิเศษกับมวยเข่ามวยเดินเข้าหาคู่นี้ผมว่ายังชอบที่เจ้า เพชรพิฆาตกอกันบุตรหรือว่าชื่อใหม่เนี่ยเจ้า เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับแล้วก็ไฟนี้ ได้อัดฉีดก่อนชกจากนานะเสียงเนอ อดีตตลกชื่อดังนะครับอัดฉีดก่อนหน้าเบื้องต้นเนี่ย 20,000 บาทนะครับ ราคาเรทเปิดวันนี้วันที่ 12สิงหาคมเปิดอยู่ที่เจ้า เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มต่อในราคา 3-2 นะครับ ก็ผมยังชอบที่เจ้าเพชรสมุยนะครับ ส่วนคู่เอกเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า ตะวันฉายชอไทยเศษเจอกับเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ เจ้าตะวันฉายทอชัยเศษหรือว่าเดิมๆก็ เจ้าตะวันฉายพีเคแสนชัยก็ถือว่ายังซ้อมอยู่พีเคแสนชัยนะครับเป็นมวยจาก จังหวัดชลบุรีตะวันฉายเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยชื่อเจ้าจตุคาม เพชรรุ่งเรืองสมัยเด็กๆเนี่ย ถือว่าเคียงคู่เหมือนกับเจ้าปีใหม่เอราวัณครับถือว่าเป็นยอดเอส ไอ้หนูน้อยๆไม่ถึง100 ปอนด์ที่ค่าตัวแพงแล้วก็เก่งถือว่าเบียดกิ๊กเลยกับเจ้าปีใหม่เอราวัณเป็นมวยซ้ายเตะตั้งขวางคาเหลี่ยมตัวถือว่าดีนะครับไฟล่าสุดนี่เจ้าตะวันฉายนี่ ไปต่อยที่จีนแพ้นักชกจีนมานะครับ ก็แพ้เวทแพ้ใหญ่ของเขานะครับส่วนเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ หรือว่าเดิมๆก็เจ้าหนึ่งล้านเล็กสิทธิ์พ่อโชค ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมในมีลูกล็อกข้อถือว่าแข็งนะล็อกรัดยัดไส้แล้วก็คา ไฟล่าสุดเนี่ยเขาชนะเจ้าชูเจริญ ดาบรันสารคามมามวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาครับเคยใช้บริการกันมาที่เวทีมวยลุมพินี วันนั้นเนี่ยต้น ต่อยกันยก1ยก2ขึ้นยก2นี่เจ้า ตะวันฉายเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ 4-5-1 อย่างต่ำแน่นอนวันนั้นถ้าจะไม่ผิด โคจรมาเจอกันใหม่อีกครั้งเจ้า ตะวันฉายก็ประเภทเตะตั้งขวางคาส่วนเจ้า หนึ่งละเล็กประเภทล็อกรัดยัดไส้มวยทรงนี้ต่อยยุคนี้ ยุคนี้แล้วก็ เจ้าหยุดนานด้วยกันทั้งคู่ครับหยุดนานด้วยกันทั้งคู่ เจ้าตะวันฉายฝีมือไหวพริบปฏิภาณการแก้เกมบนเวทีผมดูว่า ยังดีกว่าเจ้า1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์1ล้านเล็กมาต่อยยุคนี้นะครับไม่มีคนเชียร์ไม่มีเสียงเชียร์แล้วประเภทต้องใช้แรงแล้วก็หยุดไปนานจะเร่งผมดูว่าไม่เหมือนก่อนหน้ายุคโควิดนะครับคู่นี้ราคาเลทเปิดมาอยู่ที่เจ้า1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์คู่นี้ผมโทษทีนะครับราคาเลทเปิดอยู่ที่เจ้า ตะวันฉายต่อชัยเศรษฐ์หรือว่าพีเคแสนชัยต่อในราคา5-3 คู่นี้นะครับแพงนิดผมก็ดูว่ายังน่าต่อครับดูว่าน่าเล่นน่าวัดไปที่เจ้าตะวันฉายนะครับก็มวยชอบนะมวยชอบอาทิตย์นี้คู่แรก ผมชอบที่เจ้า เพชรเมืองตรังส.พงษ์อมรนะเปิดหัวคู่แรกถือว่าน่าเล่นน่าวัดนะครับ ส่วนคู่ที่2ผมชอบที่เจ้า ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ดูว่าคู่ขี้สูสีครับแต่ว่าทรงมวยดูว่าได้เปรียบ ส่วนคู่ที่3ผมชอบที่เจ้า เพชรสมุยศูนย์กีฬา ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับโทษทีนะเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มดูว่าเก่งเฉพาะกิจกับมวยเข่านะครับ ส่วนคู่เอกผมชอบที่เจ้า ตะวันฉายชอชัยเศรษฐ์นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อนและก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับ ลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมบอกตัวบรรทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ